สวัสดีครับ FC ครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องสอหนุ่มทะเบียน JO1 Official ครับ หลายมื้อหลายเว็น 4-5 มื้อพุ่นครับ ภารกิจยากหลายครับช่วงนี้ เทศกาลสงกรานต์กับงานเลือกตั้งเทศบาล บ่ได้มาพบพี่น้อง FC ครับเอามาคลิปนี้ พาพี่น้องมาเบิ่งบรรยากาศนะครับ
พร้อมบนโบราณครับเตรียมหลักฐานสามอย่างนะครับ
ครั้งหนึ่งของชายไทยนะครับสวัสดีครับท่านกำนัน
หนึ่ง สอง
นี่แล้วกำลังสิพาพี่น้องเบิ่ง
สาม
เกณฑ์ทหารนี่
สองเก้านะครับใครที่ถ่ายทองไว้ให้ดึงออกนะครับเพื่อความรวดเร็วในการตรวจสอบเอกสารของท่าน
เอาพาพี่น้องมาเบิ่ง
ที่นะครับ ทำเตรียมตัวครับเตรียมตัว
ครั้งหนึ่งของ ชายไทยนะครับ ท่านกำนันเคยเกณฑ์ทหารบ่นี่
น้องๆใครต้องการจะสมัครให้แจ้งกับเจ้าหน้าที่ได้เลยที่โต๊ะเรียกชื่อนะครับให้แจ้งความประสงค์ได้เลยนะครับ
ว้ายว่าแม่นเลี้ยนล่อดงล่อดอ
ตะบน โปรดฟังที่ชื่อต่อนะครับ
กำลัง เริ่ม เรียกแถวครับ
ณัฐากรมองเพชร ณัฐากรมองเพชร ธีรชาติหวายพิมายธีรชาติหวายพิมายณัฐพลผู้เจริญณัฐพลผู้เจริญ
สวัสดีครับ
สุขสันต์ยุบลพันธ์สุขสันต์ยุบลพันธ์
อันนี้ เพิ่นหัวจักชีพบ่นี่ บ่หัวจักแล้วไป
ณัฐากรมองเพชร
โอ้กำลัง เรียกเข้าห้องประชุมโอ้เนี่ยเตรียมนะครับเตรียม ฝนก็ปล่อยๆลงมาครับ
ณัฐพลผู้เจริญ
ไป
ถ่ายรูปเดี๋ยวที่เมียเดี๋ยว
มาไหม ให้คลิปบรรยากาศพี่น้องทหารเนาะ
ถ่ายเอาเคยซุ่มเคย
โอ้ตอนมันเลือกไปละเสียไปทั้งในอีกสวัสดีครับ มาใส่เอาโทรศัพท์มา เอามาที่ท้ายให้
สุขสันต์ยุบลพันธ์ รับหมายสิเปยอ 106อมรินทร์เพชรด่าเหนืออมรินทร์เพชรด่าเหนือ นรันวันทองนรันวันทองวรวัฒน์แว่นแก้ววรวัฒน์แว่นแก้ว
หาเอาทหารก่อน
ได้ไปเดี๋ยวนี้
เนี่ย
จัดที่ซ้ายเฮ็ด
พุ่นเนี่ยรถงามจมหัวเลยจังเสียว โอ้ มื้อนี้กำมะลาไสยปกติตะเก้าเลือก2มื้อครับ วันปีนี้ครั้งนี้ ยุบมาเหลือมื้อเดียว คนเลยสีหลายๆ วันนี้ก็มา100กว่าคน150ท่านกำนันหลายปานใดมื้อนี้ มาเลือกมาเกณฑ์จักร้อย400รับ150
บ่แล้ว67 คน
67บ่มีผู้สมัครมัน
ร้องขอไปแล้ว67 คน
เว้ยเจ็ด
ตะวันพลงามฟังชื่อครับใกล้จะหมดแล้วนะครับ
400ครับ
ตั้งใจครับตั้งใจ
มา400
จิรายุวัฒน์ขจรจิตจิรายุวัฒน์ขจรจิต พีรพงษ์หัดจรวยพีรพงษ์หัดจรวย อิสรางกูลขันประมาณสราวุธยุบนบนสราวุธยุบนบนพงศรีเขตนันท์ พงศรีเขตนันท์จิสดายุบนชัยจิสดายุบนชัยสุรชัยขุมดินพิทักษ์สุรชัยขุมดินพิทักษ์พลฤทธิ์อินเนาพลฤทธิ์อินเนา
อำเภอกำมะลาไสยโอ้ผู้มีสิทธิ์ตามหมายเรียกเกณฑ์400กว่าครับ รับ60ร้องขอสมัครแล้ว7โอ้เอาโชคดีน้องๆไปแล้ว หน่วยเลือกทหารกองเกินเข้าเป็นทหารกองประจำการอำเภอกำมะลาไสยจังหวัดกาฬสินธุ์ 450 นาย
ไปอีหยังหน้าเกียคอมมิวนิสต์ก็มีแต่กี้
สวัสดีครับ มาจ้างมาจ้างถ่าให้จ้างละ โอ้ยเมื่อวานท่านผู้ว่าสุภสิทธิ์กะ สายัน ไปไหนอันสาวน้อยเฮาว่าซั่นเบ้ยผู้ว่าสุภสิทธิ์กับ FC เนาะ
สราวุธโพนางามสราวุธโพนางาม
ติดต่อไปให้เด้อ
เออยันแต่ว่าจ้างละ
บ่แม่นผมสิ ยกซอฟ้าบวชหลวงพ่อนะ
ปีใดปีใด
ว่าเดี๋ยวหลวงพ่อสุริยันมาปรึกษากันปีหน้า
โอ้ช่วงเดือนไหนล่ะ
ยังว่าเดี๋ยวผมประชุมกันก่อน
ครับ
ผมยังติดต่อทางหัวหน้า
เอาเด้อจ้างสาวน้อยเฮาเด้อเด้อเด้อ
แม่นครับ
เอ้ยมาปิดวิก เออ
แต่ว่า บ่ต้องผ่านเพื่อนนะผ่านหัวหน้าจังสิประสานง่าย
เออ เออ
เดี๋ยวสาวน้อยเพชรบ้านแพงนี่ล่ะมาลง
FC อุ๋งอิ๋งบ่เออได้
เด้ผู้ใหญ่บ้านเราอั่นถ้าลูกเราติดทหารเราสิเอาอุ๋งอิ๋งอยู่
โอ้ย บ่ติดก็เอารถเถอะ
หาแตะขอเมียแล้ว
สวัสดีครับอันแม่ผู้ใหญ่
ลุงยิงว่าแล้วแต่ทั้งคนก็ทำมาลุงยิงกันแล้วมายืนเจ้ากลางเจ้าไม่ใช่เจ้ายืนเจ้ากลาง เออเอาน่ะลุงยิง
เอาพาพี่น้องมา ชายไทยครั้งแรกผมจะพามาเกณฑ์ทหารสวัสดีครับ สวัสดีครับสวัสดีครับแม่แม่ครับ คุณแม่สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับผมจะมาเกณฑ์ทหารครับวันนี้ ขออนุญาตมาเกณฑ์ทหารนะครับมึง บักหลาหัวจะมาจากกรุงเทพ
ล่ำแน่
เออ
ล่ำแน่ล่ำสู่ฟังแน่
ละอุกว่าตายบ่อายบ่
เอาเจ้าเกิงเจ้ากากกันยังดี
เอาสารวัตรจันทร์มาบ่
จังหน่อย
ท่านกำนันสารวัตรจันทร์สิเข้ามาบ่
จังหน่อยกับมา
บ่ผมสิเว้าเรื่อง ทุ่งให้เราเฮ็ดทุ่งให้ท่านบ่ สิเฮ็ดของที่ระทึกให้หัวหน้าจำปีเราเบิดแล้วเด้
ตำบลโคกสมบูรณ์นะครับน้องๆโคกสมบูรณ์เตรียมตัวครับ
ฮู้จักข่าวบ่ว่าเราเบิดแล้ว
จะทำการเรียกชื่อของตำบลโคกสมบูรณ์
สิหาแนวฝากแล้ว เอา คลิปนี้ครับพี่น้องเบิ่งบรรยากาศเดี๋ยวช่วง เกณฑ์ช่วงจับใบแดงอีกรอบนึงครับอันนี้กำลังเรียกเข้าห้องประชุมนะครับ เอาเข้าห้องประชุมแล้ว เอาคลิปนี้ฝากพี่น้องไว้เท่านี้ ขอบคุณนะครับ บ่ได้พ้อ บ่ได้ลงคลิปโดนครับ ติดภารกิจหลายอย่างครับพี่น้อง 4 มื้อ 4 มื้อ 5 มื้อไปแล้วครับ ก็เลยมาลง แลงนี้สาวน้อยเฮาอยู่ที่อำเภอชื่นชมนะครับ ขอนแก่น มื้ออื่นอยู่กาฬสินธุ์ใกล้ๆ ครับ อยู่ที่ร่องคำ ชื่นชม ตอนแรกผมก็ว่าจะ แต่มื้อนี้มีภารกิจนะครับ พอดีจะเลี้ยงส่งท่านปลัดที่อยู่ด้วยกันนะครับ เพิ่นจะเกษียณราชการ รอไปมื้ออื่นพุ้นละครับ ร่องคำนะครับ เอาคลิปนี้ฝากพี่น้องไว้เท่านี้ ขอบคุณนะครับ ฝากพี่น้องติดตามนะครับ ทางช่องสอหนุ่มทะเบียน JO1 Official นั่นนะครับ สำหรับคลิปนี้ฝากไว้เท่านี้ครับ ขอบคุณและสวัสดีครับ